เม็ดฝนพร่างพรายลงมาจากฟากฟ้าสีเทา คลอเคล้ากับเสียงลมที่พัดใบข้าวอ่อนไหวเอ็นไปมา คล้ายจะคลับกล่อมท่วงทำนองแห่งความเศร้าในใจของชายชรา ผู้นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านไม้เก่าๆ ดวงตาของลุงแสงทอประกายความเหนื่อยล้าและอ้างว้าง ลึกเข้าไปในแววตาคู่นั้นมีความกังวล หนักอึ้งแบกทับเอาไว้ ดุจก้อนหินใหญ่ที่กำลังจะถล่มทับลงมาในไม่ช้าลุงแสงทอดสายตามองไปยังผืนนาเขียวชอุ่มที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ผืนนาที่เคยเป็นแหล่งชีวิตและลมหายใจของครอบครัวมาหลายชั่วอายุคนกำลังกลายเป็นพันธนาการที่รัดตรึงเขาไว้กับหนี้สินที่พอกพูนขึ้นทุกวัน ลุงแสงเป็นชาวนามาทั้งชีวิต เขาเกิดมาในยุคที่การทำนาเป็นความภาคภูมิใจ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ทุกเช้าเขาจะเดินย่ำลงผืนดินโคลน ปลูกข้าวด้วยสองมือที่กร้านแดดกร้านฝน หว่านปุ๋ย ฉีดพ่นยา กำจัดวัชพืช และเฝ้ารอคอยวันที่รวงข้าวจะเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่ง ราวกับทองคำที่ธรรมชาติมอบให้ทุกอย่างเป็นไปตามครรลอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป โลกหมุนเปลี่ยน กระบวนการทำนาก็ไม่ได้เรียบง่ายเหมือนเก่าก่อน ต้นทุนการผลิตข้าวพุ่งสูงขึ้นราวกับจรวด ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง ค่าน้ำมันสำหรับเครื่องจักรกลทางการเกษตร ล้วนเป็นรายจ่ายที่ยากจะหลีกเลี่ยง ในขณะที่ราคาข้าวเปลือกกลับผันผวนและตกต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนน้ำไหลลงที่ต่ำ ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยสูงขึ้นอย่างที่ใจหวังลุงแสงต้องพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ และเงินกู้จากธนาคารเพื่อการเกษตรมาหมุนเวียนอยู่เสมอ ปีแล้วปีเล่าวงจรหนี้สินก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันนี้มันได้บีบรัดหัวใจของลุงแสงจนแทบจะหายใจไม่ออก พ่อคะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ เสียงป้านวลภรรยาของลุงแสงดังขึ้นจากครัวเก่าๆ แววตาของป้านวลก็สะท้อนความห่วงใยและหนักใจไม่ต่างกัน ป้านวลเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่อดทนและเข้มแข็ง เธออยู่เคียงข้างลุงแสงมาตลอด ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านช่วงเวลาที่รุ่งเรือง และช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของชีวิตวันนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดที่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆค่ะ พ่อกินเยอะๆนะคะ จะได้มีแรง ป้านวลพยายามปลอบใจสามีด้วยคำพูดที่อบอุ่น และอาหารที่ปรุงด้วยใจ ลุงแสงพยักหน้ารับช้าๆ เขาก้าวขึ้นจากใต้ถุนบ้าน เดินขึ้นบันไดไม้เก่าๆที่มีรอยผุพังอยู่บ้างความเงียบเข้าปกคลุมวงอาหารเย็นในคืนนั้น ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงพูดคุยสนุกสนานเหมือนวันวาน มีเพียงเสียงกระทบกันของช้อนกับชามเบาๆ และเสียงถอนหายใจที่แผ่วเบาของลุงแสงเป็นครั้งคราว หนี้ธนาคารงวดหน้าก็ใกล้เข้ามาแล้วนะพ่อ ป้านวลเอ่ยขึ้นเบาๆ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว บรรยากาศอึมครึมยิ่งขึ้นไปอีก แล้วหนี้ที่ยืมเฮียเม่งอีก เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาคะพ่อ พ่อก็รู้ว่าดอกเบี้ยมันโหดแค่ไหน ลุงแสงหลับตาลงช้าๆ ความรู้สึกผิดและไร้หนทางตีตื้นขึ้นมาในอก เขารู้ดีว่าดอกเบี้ยนอกระบบนั้นเหมือนปลิงที่เกาะดูดเลือด ยิ่งนานวันก็ยิ่งพอกพูน มหาศาลจนแทบมองไม่เห็นทางออก เขาลืมตาขึ้นมองหน้าป้านวลที่เต็มไปด้วยความกังวล เขารู้สึกผิดที่ทำให้ภรรยาต้องมาทนลำบาก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนวล ปีนี้ข้าวก็ไม่ค่อยได้ราคา แถมฝนยังแล้งอีก ช่วงที่ผ่านมาก็เจอน้ำท่วมหนัก ข้าวเสียหายไปตั้งหลายไร่ น้ำเสียงของลุงแสงเต็มไปด้วยความท้อแท้และสิ้นหวัง เหมือนกับเรือเล็กๆ ที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรที่กำลังเผชิญพายุโหมกระหน่ำ ป้านวลลุกขึ้นเดินไปจับมือสามีเบาๆ พ่อคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ทิ้งกัน คำพูดของป้านวลแม้จะแผ่วเบา แต่ก็เหมือนแสงเทียนริบหรี่ที่จุดประกายขึ้น ท่ามกลางความมืดมิดในใจของลุงแสง คืนนั้นลุงแสงนอนไม่หลับ เขาพลิกตัวไปมาบนเสื่อเก่าๆในความมืดมิด เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงดาวนับล้านดวงส่องแสงระยิบระยับ อยู่บนท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลสุดสายตา มันช่างแตกต่างจากความมืดมิดในใจของเขาเหลือเกิน ภาพในอดีตฉายซ้ำเข้ามาในความคิด ภาพของทุ่งนาที่เคยเขียวขจีด้วยข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่แข็งแรง ภาพของพ่อแม่ที่ยิ้มแย้มเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยมือเปล่า ภาพของวิถีชีวิตที่พึ่งพาตนเอง ไม่ต้องวิ่งวุ่นหาเงินกู้เหมือนอย่างทุกวันนี้ แล้วจู่ๆ ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจของลุงแสง เหมือนฟ้าผ่ากลางอก ทำไมเขาถึงต้องพึ่งพาแต่การปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ทำไมเขาถึงต้องพึ่งพาแต่สารเคมีที่ราคาแพง ทำไมเขาถึงไม่มองย้อนกลับไปสู่วิถีเก่าๆที่เคยทำให้ครอบครัวของเขาอยู่รอดมาได้ตลอด ทำไมเขาถึงลืมภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษสั่งสมมา วันรุ่งขึ้น แสงอรุณสีทองสาดส่องเข้ามาในบ้าน ลุงแสงลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยความมุ่งมั่นที่แตกต่างจากทุกวัน ป้านวลมองสามีด้วยความแปลกใจ แววตาที่เคยทอประกายความสิ้นหวังเมื่อคืนนี้ บัดนี้กลับเต็มไปด้วยประกายของความหวังและพลังงานบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมานาน
แล้วจู่ๆวันนี้ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยนวล ลุงแสงนั่งลงตรงหน้าป้านวล เราจะเปลี่ยนวิถีการทำนาเสียใหม่ ป้านวลเงยหน้าขึ้นมองสามีด้วยความสงสัยระคนกับความหวัง เปลี่ยนยังไงคะพ่อ ลุงแสงยิ้มบางๆ ฉันจะแบ่งที่นาส่วนหนึ่งมาปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกมะนาว ปลูกพริก ปลูกผักบุ้ง ผักกาด มะเขือ แล้วก็จะขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่ด้วย เราจะทำทุกอย่างให้เพียงพอต่อการกินของเราในครัวเรือนก่อน ที่เหลือค่อยเอาไปขายในตลาดเล็กๆใกล้บ้าน
ป้านวลฟังแล้วรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่พ่อคะ การจะเริ่มใหม่ทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ ไหนจะเรื่องเงินทุน ไหนจะเรื่องประสบการณ์ ฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายหรอกนวล ลุงแสงตัดบท แต่ถ้าเราไม่ลองทำอะไรเลย เราก็จะจมปลักอยู่กับหนี้สินแบบนี้ไปตลอด เราจะกลับไปพึ่งพาธรรมชาติ พึ่งพาตนเองให้มากที่สุด ลดการใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด เราจะทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ใบหญ้า เราจะใช้ภูมิปัญญาเก่าๆ ที่พ่อแม่เคยสอนมา นับตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของลุงแสงและป้านวลก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลุงแสงเริ่มจากแบ่งที่นาขนาดหนึ่งไร่ที่อยู่ติดกับบ้านมาปรับปรุง เขาใช้จอบและเสียมคู่ใจ ขุดดินพลิกหน้าดินอย่างขยันขันแข็ง ป้านวลช่วยเขาปลูกผักสวนครัวหลายหลายชนิด เมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ถูกฝังลงไปในดิน กลายเป็นความหวังใหม่ของครอบครัว เขาขุดบ่อเล็กๆ เลี้ยงปลาตะเพียนและปลานิล ปล่อยไก่บ้านไม่กี่ตัวให้คุ้ยเขี่ยหาอาหารไปทั่วบริเวณบ้าน ในช่วงแรกๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ลุงแสงต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมาย ต้องศึกษาเรื่องการปลูกผักที่เขาไม่ถนัดเหมือนการทำนา ต้องทำความเข้าใจเรื่องการเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ บางครั้งผักที่ปลูกก็ไม่งอกงามอย่างที่หวัง บางครั้งปลาก็เป็นโรค บางครั้งไก่ก็ถูกสัตว์อื่นขโมยไป แต่ลุงแสงไม่เคยย่อท้อ เขาจำคำพูดของป้านวลที่ว่า เราจะสู้ด้วยกันได้ขึ้นใจ ทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้ เขาก็จะมองหน้าป้านวล แล้วความมุ่งมั่นก็จะกลับมาอีกครั้ง เพื่อนบ้านหลายคนมองลุงแสงด้วยความแปลกใจ บางคนก็เห็นใจ บางคนก็สงสัยในความสำเร็จ แต่ก็มีลุงบุญเพื่อนเก่าแก่ที่เคยทำนาด้วยกันมานาน คอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำอยู่เสมอ ลุงบุญเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการเกษตรแบบผสมผสาน เพราะเขาเคยลองทำมาบ้างแล้ว สู้ๆนะไอ้แสง เอ็งมาถูกทางแล้ว พึ่งตัวเองนี่แหละดีที่สุด ลุงบุญมักจะพูดพร้อมรอยยิ้ม วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผืนดินที่เคยว่างเปล่าข้างบ้านของลุงแสง บัดนี้กลับเต็มไปด้วยสีสันของพืชผักนานาชนิด ต้นมะนาวออกลูกดกเต็มต้น พริกขี้หนูสีแดงสดห้อยระย้า มะเขือเปราะลูกกลมโตห้อยลงมาตามกิ่งก้าน บ่อปลาเต็มไปด้วยปลานิลและปลาตะเพียนที่แหวกว่ายอย่างร่าเริง ไก่ไข่หลายตัวเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอย่างอิสระ ส่งเสียงขันเรียกกันเป็นระยะระยะ
ในช่วงแรก ๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ลุงแสงต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากมาย ต้องศึกษาเรื่องการปลูกผักที่เขาไม่ถนัดเหมือนการทำนา ต้องทำความเข้าใจเรื่องการเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ บางครั้งผักที่ปลูกก็ไม่งอกงามอย่างที่หวัง บางครั้งปลาก็เป็นโรค บางครั้งไก่ก็ถูกสัตว์อื่นขโมยไป แต่ลุงแสงไม่เคยย่อท้อ เขาจำคำพูดของป้านวลที่ว่า เราจะสู้ไปด้วยกันได้ขึ้นใจ ทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้ เขาก็จะมองหน้าป้านวลแล้วความมุ่งมั่นก็จะกลับมาอีกครั้ง เพื่อนบ้านหลายคนมองลุงแสงด้วยความแปลกใจ บางคนก็เห็นใจ บางคนก็สงสัยในความสำเร็จ แต่ก็มีลุงบุญเพื่อนเก่าแก่ที่เคยทำนาด้วยกันมานาน คอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำอยู่เสมอ ลุงบุญเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการเกษตรแบบผสมผสาน เพราะเขาเคยลองทำมาบ้างแล้ว สู้ๆนะไอ้แสง เอ็งมาถูกทางแล้ว พึ่งตัวเองนี่แหละดีที่สุด ลุงบุญมักจะพูดพร้อมรอยยิ้ม วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผืนดินที่เคยว่างเปล่าข้างบ้านของลุงแสง บัดนี้กลับเต็มไปด้วยสีสันของพืชผักนานาชนิด ต้นมะนาวออกลูกดกเต็มต้น พริกขี้หนูสีแดงสดห้อยระย้า มะเขือเปราะลูกกลมโตห้อยลงมาตามกิ่งก้าน บ่อปลาเต็มไปด้วยปลานิลและปลาตะเพียนที่แหวกว่ายอย่างร่าเริง ไก่ไข่หลายตัวเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอย่างอิสระ ส่งเสียงขันเรียกกันเป็นระยะระยะ ลุงแสงและป้านวลเริ่มเก็บผลผลิตไปขายที่ตลาดนัดเล็กๆในหมู่บ้าน พวกเขายืนขายผักสดๆ ไข่ไก่ปลอดสารพิษ และปลาจากบ่อของตัวเอง สินค้าของพวกเขาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เพราะสดใหม่ สะอาดและเป็นผลผลิตจากธรรมชาติจริงๆ บางวันลุงแสงก็เอาปลาไปแลกเปลี่ยนกับข้าวสารจากเพื่อนบ้าน บางวันก็เอาผักไปแลกเปลี่ยนกับผลไม้จากสวนอื่นๆ การแลกเปลี่ยนสิ่งของแบบพึ่งพาอาศัยกันทำให้พวกเขาลดค่าใช้จ่ายลงไปได้มาก รายได้จากการขายผัก ผลไม้ ไข่ และปลา แม้จะไม่มากเท่าการขายข้าวในอดีต แต่ก็เป็นรายได้ที่สม่ำเสมอ และเพียงพอต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขากินอาหารที่ปลอดจากสารเคมี มีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีเงินเหลือเก็บเล็กๆ น้อยๆ เพื่อทยอยใช้หนี้ ลุงแสงเริ่มวางแผนการเงินอย่างละเอียด เขาจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์อย่างพิถีพิถัน เขานำเงินที่ได้มาจากการขายผลผลิตไปทยอยจ่ายหนี้นอกระบบก้อนเล็กๆก่อน ดอกเบี้ยที่เคยพอกพูนก็เริ่มลดลง เขาเดินเข้าไปคุยกับธนาคารเพื่อการเกษตร ขอเจรจาขยายระยะเวลาชำระหนี้ และนำเสนอแผนการทำเกษตรแบบผสมผสานของเขา เจ้าหน้าที่ธนาคารเห็นถึงความตั้งใจจริงของลุงแสง และแผนการที่ดูเป็นไปได้ จึงให้โอกาสเขาอีกครั้ง รอยยิ้มกลับคืนมาบนใบหน้าของลุงแสงและป้านวลอีกครั้ง ไม่ใช่รอยยิ้มที่ร่ำรวย แต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากความหวัง ความภาคภูมิใจ และความสงบในใจ แม้หนี้สินจะยังไม่หมดไปทั้งหมด แต่พวกเขาก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว พวกเขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะมีเพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือ มีกำลังใจจากครอบครัว และมีสองมือที่แข็งแกร่งของตัวเอง ลุงแสงเรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงอาจไม่ใช่เงินทองมากมายมหาศาล แต่การมีชีวิตที่พึ่งพาตนเองได้ มีอาหารที่ปลอดภัยกินทุกวัน มีความสุขกับสิ่งที่ทำ และมีอิสรภาพจากพันธนาการของหนี้สิน เขาไม่ได้ทิ้งการทำนาข้าวไปเสียที แต่เขาปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศและตลาด เขาปลูกข้าวอินทรีย์ในพื้นที่ที่เหลือ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี และพึ่งพาธรรมชาติให้มากที่สุด เรื่องราวของลุงแสงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวนาคนอื่นๆในหมู่บ้าน บางคนเริ่มมาขอคำปรึกษา บางคนก็เริ่มทำตาม ลุงแสงไม่เคยหวงวิชาความรู้ เขาพร้อมจะแบ่งปันประสบการณ์ และให้คำแนะนำแก่ทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเอง ผืนนาที่เคยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เต็มไปด้วยความกังวล บัดนี้กลับกลายเป็นผืนผ้าแห่งความหวัง ผืนผ้าแห่งการเรียนรู้ และผืนผ้าแห่งการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่ยั่งยืน ลุงแสงยังคงตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าตรู่ เดินย่ำลงผืนดินด้วยสองเท้าเปล่า แต่ในวันนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสุข สงบและมั่นคง เขารู้สึกเป็นอิสระมากกว่าที่เคยเป็นมา และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เรื่องเล่าของลุงแสงสอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ไม่ว่าหนี้สินจะดูเหมือนภูเขาสูงใหญ่ที่ยากจะปีนป่าย แต่ถ้าเรามีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง มีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ และมีความอดทนที่จะสู้ไม่ถอย เราก็ย่อมมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการเหล่านั้นได้เสมอ บางครั้งทางออกก็อาจไม่ใช่การเดินตามรอยเดิม แต่เป็นการมองย้อนกลับไปหาภูมิปัญญาเก่าๆ ผสมผสานกับการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย การพึ่งพาตนเอง การลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และการสร้างรายได้จากหลายๆ ทาง คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงิน และอิสรภาพแห่งชีวิต ความสำเร็จของลุงแสงไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่คือความสงบสุขในจิตใจ ครอบครัวที่อบอุ่น และความสามารถในการยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ใต้ร่มเงาสี่เหลี่ยมผืนผ้าของผืนนาผืนเดิม ยังมีเรื่องราวของความหวัง และแรงบันดาลใจที่สามารถผลิบานได้เสมอ ขอเพียงเราไม่ยอมแพ้และกล้าที่จะลุกขึ้นสู้
ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ เรื่องราวของลุงแสงจึงเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่ย้ำเตือนเราว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่กำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค และวิกฤตต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ขอให้เรื่องราวของลุงแสง เป็นกำลังใจให้คุณได้ยืนหยัดต่อสู้ และมองเห็นแสงสว่างที่ปลายทางเสมอ